วันนี้เรามาดูความเร็วเครื่องบินรบรุ่นต่างๆ ในมุมมองบุคคลที่ สาม ว่าพวกมันจะเร็วขนาดไหนกัน เริ่มจาก Bell Boeing วี ยี่สิบสอง Osprey เครื่องบินขนส่งทางทหาร Military Transport and Cargo Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือเครื่องบินขนส่งทางทหาร Lockheed ซี หนึ่งสามศูนย์ Hercules ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือ Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีล่องหน Stealth Fighters ที่เป็น Multi-Role Combat Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach หนึ่งจุดหก ต่อไปคือเฉิงตู เจ ยี่สิบ Mighty Dragon เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีล่องหน Multi-Role Stealth Fighters ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สอง ต่อไปคือซูคอย ซู ห้าสิบเจ็ด Felon เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ Stealth Multi-Role Fighters ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สอง เช่นกัน ต่อไปคือ Lockheed Martin เอฟ สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่หลายบทบาท Multi-Role Fighter Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดศูนย์ห้า ต่อไปคือ Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า Fifth Generation Fighter ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Stealth Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดสองห้า ต่อไปคือ Grumman เอฟ สิบสี่ Tomcat เครื่องบินขับไล่ครองอากาศสกัดกั้น Interceptor Air Superiority and Multi-Role Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดสามสี่ ต่อไปคือ Sukhoi ซู ยี่สิบเจ็ด Flanker เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Multi-Role ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดสามห้า ต่อไปคือ General Dynamics เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง Aardvark มันเป็นเครื่องบินแบบแรกที่สามารถพับปีกลู่ไปด้านหลังได้ ที่เป็นเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด Attack Aircraft Strategic Bomber ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดห้า ต่อไปคือ McDonnell Douglas เอฟ สิบห้า Eagle เครื่องบินขับไล่ครองอากาศ Air Superiority Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ Mach สองจุดห้า ต่อไปคือ Sukhoi Su สามสิบห้า Flanker เครื่องบินขับไล่พหุภารกิจ Multirole Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สองจุดหก ต่อไปคือมิโคยานหรือมิก สามสิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่สกัดกั้น Interceptor Air Superiority and Multirole Fighter ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สองจุดแปดสาม ต่อไปคือมิโคยานกูเรวิช หรือมิก ยี่สิบห้า เครื่องบินลาดตระเวนสกัดกั้นความเร็วเหนือเสียง Interceptor and Reconnaissance Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สองจุดแปดสาม ต่อไปคือ North American Aviation เอ็กซ์ เจ็ดสิบ Valkyrie เครื่องต้นแบบเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ความเร็วเหนือเสียง Strategic Bomber Supersonic Research Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สามจุดหนึ่ง ต่อไปคือ Lockheed วาย เอฟ สิบสอง เครื่องต้นแบบเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น Interceptor ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี พันเก้าร้อยหกสิบ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สามจุดหนึ่งสี่ ต่อไปคือ Bell เอ็กซ์ สอง Starbuster เครื่องบินวิจัย X-Planes Research Aircraft สร้างขึ้นเพื่อศึกษาลักษณะการบินที่ความเร็วมัค สองถึงสาม ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือ Lockheed เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird เครื่องบินลาดตระเวนระยะไกลทางยุทธศาสตร์ Strategic Reconnaissance Aircraft ที่มีสมรรถนะสูงทั้งด้านเพดานบินและความเร็ว ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สามจุดสามสาม ต่อไปคือ North American เอ็กซ์ สิบห้า เครื่องบินทดลองความเร็วสูงที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์จรวด มีวัตถุประสงค์เพื่อวิจัยและสาธิตเทคโนโลยี Experimental High-Speed Rocket Powered Research Aircraft ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค หกจุดเจ็ด Martin เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เอ Precision Recovery Including Maneuvering Entry เป็นยานบินขนาดเล็กแบบยกตัว Small Lifting Body Re-entry Vehicle เพื่อทดสอบและสาธิตการนำยานกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก โดยที่สามารถควบคุมการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค เก้าจุดหก Lockheed Martin เอส อาร์ เจ็ดสิบสอง Dark Star เครื่องบินลาดตระเวนความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Strategic Reconnaissance ที่กำลังพัฒนาโดยหน่วยงานลับด้านการบินของสหรัฐอเมริกา ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สิบจุดศูนย์ วันนี้เรามาดูความเร็วมหากาฬของบรรดาเหล่าขีปนาวุธ Surface to Air Missile อาวุธปล่อยสุดโหดของบรรดาชาติมหาอำนาจ ว่าพวกมันสามารถแหวกอากาศพุ่งเข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วมหากาฬขนาดไหน ไปดูกัน เริ่มจากขีปนาวุธร่อน Cruise Missile สาม เอ็ม สี่ห้าสี่ Caliber จากกองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย Armed Forces of the Russian Federation มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สองจุดเก้า ต่อไปคือ BrahMos ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงพิสัยไกล Long Range Cruise Missile กองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมัค สาม ต่อไปคือระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีความเร็วเหนือเสียงพิสัยใกล้ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส Army Tactical Missile System กองทัพสหรัฐ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เกิน สามพันหกร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเกินมัค สาม ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศความเร็วเหนือเสียง เอช เอ ดับเบิลยู ซี Hypersonic Air Breathing Weapon Concept สามารถปล่อยจากเครื่องบินด้วยความเร็วสูงกว่า ห้า มัค หรือเกิน หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงพิสัยกลาง ตงเฟิง สิบเจ็ด จากกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน People's Liberation Army ที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธจากฝ่ายตรงข้าม เพราะมีวิธีการร่อนที่คาดเดาได้ยาก เริ่มเข้าประจำการในปี สองพันสิบเก้า ทำความเร็วสูงสุดเกิน ห้า มัค หรือเกิน หกพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง ซิงคอง สอง Experimental Hypersonic Wave Rider Vehicle ทำการทดสอบโดยสถาบันการศึกษาด้านอวกาศและวิทยาศาสตร์แห่งประเทศจีน China Aerospace Science and Technology Corp สำเร็จในปี สองพันสิบแปด โดยได้รับการออกแบบให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงกว่ามัค หก หรือเร็วเกิน เจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และมันยังสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำ ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธในปัจจุบันนั้นทำการสกัดกั้นมันได้ยากมาก ถึงแม้ว่าขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงซิงคองสองนี้ จะยังอยู่ในขั้นทดลองก็ตาม และมันยังสามารถปรับแต่งให้ติดตั้งหัวระเบิดนิวเคลียร์ได้ในอนาคตอีกด้วย ต่อไปคือขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงจากกองทัพสหพันธรัฐรัสเซีย BrahMos สอง Hypersonic Cruise Missile Air Launch Cruise Missile Anti-Ship Missile Land Attack Missile Surface to Surface Missile สามารถยิงจากอากาศต่อต้านเรือหรือใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้ ขีปนาวุธร่อนยิงจากอากาศ เอ แอล ซี เอ็ม ด้วยความเร็ว แปด มัค หรือ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหล่านักบินเปิดเผยว่าพบเห็นอากาศยานลึกลับอยู่ทั่วโลก การพบเห็นที่อธิบายไม่ได้ของนักบินอวกาศนั้นเพิ่มขึ้นทุกปี ถ้านักบินเป็นพยานอย่างดีเยี่ยมในเรื่องที่เกี่ยวกับการพบเห็น ยู เอ พี ซึ่งย่อมาจาก Unidentified Aerial Phenomena หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ นักบินอวกาศยิ่งเป็นพยานชั้นยอดเลย หลักฐานใหม่ที่ไม่เคยเห็นทางโทรทัศน์มาก่อน ทำให้นักวิจัย ยู เอ พี เชื่อว่า องค์การนาซาอาจกำลังปกปิดความจริงอยู่ นี่บ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าเรากำลังเจอสิ่งที่มาจากดาวดวงอื่น เมื่อมนุษย์สามารถออกไปสำรวจนอกโลกได้ การค้นพบใหม่บนดาวอังคารทำให้เกิดคำถามใหม่ขึ้น ดาวอังคารมีคนอาศัยอยู่ และที่เราเห็นวันนี้เป็นเพียงเศษซากของอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่เท่านั้น รัฐบาลสหรัฐบอกเรื่อง ยู เอ พี ทุกเรื่องที่รู้แล้วอย่างนั้นหรือ โดยเหตุการณ์พบเห็น ยู เอ พี เหล่านี้เป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ ถ้ามนุษยชาติไม่สนใจ มันก็จะเป็นภัยกับเราเอง โดยเหตุการณ์ในเดือนเมษายนปี สองพันเจ็ด สหราชอาณาจักรภายใต้การดูแลของศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศของทหาร ณ ฐานทัพอากาศอัลเคนฮีท มีการพบเจอวัตถุประหลาดในน่านฟ้าบริเวณใกล้ๆ พวกเขาขอให้นักบินสองคนที่กำลังบินลาดตระเวนอยู่แล้ว ให้ไปช่วยตรวจสอบทันที พวกเขาบินมาจากฐานที่แอลเคนฮีท ซึ่งเป็นฐานทัพของอเมริกา ที่เป็นส่วนหนึ่งของการวางกำลังกองทัพสหรัฐในอังกฤษ นักบินอเมริกันกลุ่มนี้ถูกสั่งให้ไปสกัดวัตถุบินลึกลับหรือ ยู เอ พี ที่ถูกตรวจพบและทำการเฝ้าติดตามโดยเรดาร์ทหาร ที่ข่าวนี้รั่วออกมาเพราะนักวิทยุสมัครเล่นคนหนึ่งบังเอิญไปได้ยินเข้า ซึ่งชายคนนี้ได้ยินเสียงสนทนาจริงๆระหว่างนักบินอเมริกัน ซึ่งบทสนทนานี้ไม่เคยเผยแพร่อย่างเป็นทางการมาก่อน โดยในบทสนทนานี้สามารถจับใจความสำคัญได้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไร พูดจริงหรอ ถ้าบินไปแล้วเห็นมันอยู่กลางเป้าที่ ศูนย์แปดสองศูนย์ ในเรดาร์ก็เห็น แล้วมันก็เหวี่ยงไปน่าจะ สามสิบ นอต ซึ่งเร็วเท่ากับ ห้าสิบห้าจุดห้าหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากคำบอกเล่าของนักบิน วัตถุบินลึกลับเคลื่อนที่จากความสูง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟุต ขึ้นไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ฟุต หรือสูงจากพื้นประมาณ ห้า กิโลเมตร นักบินบินผ่านวัตถุบินลึกลับนี้หลายรอบ เพื่อพยายามดูว่ามันคืออะไร ที่ความสูง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟุต และมีอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งไม่เหมือนอะไรที่พวกเขาเคยพบเจอมาก่อน และในที่สุด นักบินคนหนึ่งก็รายงานสถานการณ์ว่า ทราบแล้ว ผมเห็นมันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันไม่เหมือนนก แต่ผมว่ามันเหมือนก้อนหิน ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ ทางกองทัพไม่สามารถอธิบายวัตถุบินลึกลับนี้ว่ามันคืออะไร รายงานจากเครื่อง เอฟ สิบห้า ทั้งสองลำ ตรวจเจอมัน และศูนย์เรดาร์ภาคพื้นก็เจอมัน ต้องมีอะไรอย่างแน่นอน มันเป็นวัตถุที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วในน่านฟ้าที่ถูกควบคุมโดยทหาร ไม่มีอะไรจากกองทัพไหนที่เรารู้จักที่สามารถทำได้อย่างนี้ได้ ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ปฏิเสธทุกอย่าง แต่พอนักวิทยุสมัครเล่น เอาบันทึกเสียงพูดคุยมาเผยแพร่ ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อสาธารณชนได้ยินสิ่งที่นักบินพูด แต่ทางกองทัพกลับบอกว่า พวกเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ การพบเห็นของเหล่านักบินนั้นสำคัญมากๆในเรื่องการประเมินการพบเห็น ยู เอ พี หรือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ นักบินเหล่านี้ พวกเขาถูกฝึกมาให้มีทักษะการปฏิบัติงานที่สูงมาก ซึ่งนักบินหลายคนเคยขึ้นบินอยู่บนฟ้ามาแล้วเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง พวกเขารู้ว่าท้องฟ้ามันเป็นยังไง เหตุการณ์ที่ฐานทัพอากาศเอเรนเลเคนฮีทน่าสนใจมาก เพราะมีนักบินบอกว่ามีก้อนหินลอย และก็เลี้ยวเปลี่ยนทิศทางได้อยู่บนฟ้า มันไม่มีปีก ไม่มีหาง ไม่มีอะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนได้ แต่ว่ามันลอยอยู่สูงมาก เลี้ยวไปมา เปลี่ยนระดับความสูง มันทำสิ่งที่ก้อนหินธรรมดาไม่สามารถทำได้ ดังนั้นสิ่งที่อยู่บนฟ้านี้คืออะไร ไม่มีใครรู้แน่ชัด การพบเห็นของเหล่านักบินนั้นสำคัญ มากๆ ในเรื่องการประเมินการพบเห็น ยู เอ พี นักบินชายและหญิงเหล่านี้ถูกฝึกมาอย่างดี ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเป็นการเห็นเครื่องบินธรรมดาแล้วดูผิดได้ นักบินเหล่านี้หลายคนบินอยู่บนฟ้าเป็นร้อยเป็นพันชั่วโมง ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นอะไรแปลกๆ แน่นอนต้องคิดว่านี่ไม่ใช่ของธรรมดาทั่วไปที่ควรจะเห็น คำให้การของนักบินเป็นสิ่งที่สำคัญสุดที่เกิดขึ้นในปรากฏการณ์พบเห็น ยู เอ พี